บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ เยือนถิ่นแดนใต้ เมืองไข่มุกแห่งอันดามัน ต้องไม่พลาดชิมสับปะรดภูเก็ต รสหวาน หอม กรอบอร่อย บริษัทประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ต วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด จัดงานสุดยอดของดีเกาะภูเก็ต เปิดตัวสับปะรดภายใต้แคมเปญอ่องหลายภูเก็ต โป๊ปีเป่งอัน โดยมีคุณโชคชัยเดชอมรทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ให้เกียรติเป็นประธานร่วมแถลงข่าว พร้อมด้วยเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดจังหวัดภูเก็ต ณ ร้านตู้กับข้าว อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต
เราคัดจาก100 ลูกจาก 7 ล้านกว่าลูกที่ผลิตในปีนี้เพื่อมาขายดีที่สุด
อ่องหลายเป็นชื่อของสับปะรดในภาษาจีนฮกเกี้ยน สับปะรดภูเก็ตนั้นถูกยกให้เป็นราชินีผลไม้แห่งอันดามัน โดยสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตแท้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมมาจากปีนัง สายพันธุ์ควีน สามารถพัฒนาได้ดีบนเกาะภูเก็ต ด้วยรสสัมผัสเวลาเคี้ยวจะมีความกรอบ รสชาติหวานอมเปรี้ยว นอกจากทานเป็นของว่างแล้ว ยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้ ทั้งเมนูของคาวและของหวาน ตามภูมิปัญญาคนภูเก็ตโบราณได้อีกด้วย
ในส่วนประชารัฐเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้มองเห็นถึงภาพของการตลาดที่ว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้น แล้วก็เกิดการสร้างแรงจูงใจนะครับที่จะให้ทางเกษตรกรเนี่ยนะครับมีการพัฒนาสับปะรดให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น
ถือเป็นการช่วยจุดประกายให้เกษตรกร หันมาอนุรักษ์สับปะรดพันธุ์ภูเก็ตให้คงอยู่ พร้อมกับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวทางในการพัฒนาสืบต่อไป
สร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุข
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน